วันนี้นะครับผมอยากจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับผมโฉมใหม่ล่าสุดของตัวชุดแต่งสำหรับตัว S Skirt นะครับผมดีไซน์สำหรับตัวอ่า New Yaris ATIV ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมวันนี้นะครับพัตต้าเราออกมาบริการแต่งรถนอกสถานที่นะครับผมพิกัดที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นเมืองกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับผมกับบรรยากาศช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าคันนี้สวยมากนะครับ ก็อยากจะถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ชมกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมชมความหล่อความสวยไปพร้อมกันกับบรรยากาศฝนตกนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวพัตต้าจะวิ่งไปถ่ายใกล้ๆให้ชมกันนะครับ ผมกับบรรยากาศฝนตกแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ตกจริงๆนะครับ ผมทุกคนนี่ครับผมนะครับ แต่เราก็จะถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับโฉมนี้จะเป็นนะครับผมแบบสี่ท่อนะครับผมของตัวสเกิร์ตอันนี้คือด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้สปอยเลอร์นะครับผมไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตข้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาให้ชมกับตัวด้านหน้านะครับผมอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นด้านหน้า เดี๋ยวซูมให้นะครับ นี่เลยครับผมด้านหน้าก็บอกว่าหล่อมากๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมทุกคนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมข้อมูลในการแต่งรถนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบกันไปกับบรรยากาศฝนตกแบบนี้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ